สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map map ต่อยมวยนะครับผม หรือ map ชื่อว่า Boxing Game ผมจำไม่ได้แล้ว ไอไออันข้างหน้าไอตัวอันเขาเรียกว่าอ่านว่าไงนะ ผมจำไม่ได้ละ <laughs> เป็นเกมแนวชกมวยนะครับผม น่าจะเป็นจากอนิเมะเกี่ยวกับการต่อยมวยนะครับผม แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นอนิเมะในเรื่องชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ละ อาจอาจจะเป็นเรื่องอนิเมะที่เก่ามากๆอะที่ผมแบบไม่เคยดูมาก่อนอะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็แบบมาเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะครับผม หรือเคยเล่นมาแล้วก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> เอาแหละเราก็จะมาเล่นแบบนี้ดูกันนะผมว่าผมแบบว่าจะ <laughs> จะจะเก่งหรือไม่เก่ง <laughs> ช่างเดี๋ยวผมก็แบบก็เล่นไปเป็นสไตล์กันเองมาเราก็จะมาสู้ใครสักคนหนึ่งเอ้ยลืมลืมดู ลืมดูแป๊บนึงเอาสไตล์การต่อสู้ อะไรนี่ อืมเอาโชคดีเหลือศูนย์ไม่มีศูนย์บาทไม่มีทีนี้หมุน หมุนได้อะไร คอนชก พื้นฐาน โอ้โห ยามยาว อืม ได้อะไรได้อะไร <laughs> ไม่ต้องสุ่มแล้วแหละ พอพอพอเลิกไปต่อยหน้าดีกว่า เอาใครนี้ ขอสักคนนึง ใครใครก็ได้ช่วยมาทีหน่อย โอ้โห ไม่มีใครเลย โอเคทุกคน ผมว่าย้ายเซิร์ฟดีกว่า เหมือนว่าคู่แข่งนี้ขึ้นสังเวียนกันหมดแล้ว เหลือแค่ผมคนเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้น โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟที่สองนะครับผม ผมก็จะหาคู่แข่งคู่ปะมือของผมนะครับผม หาใครดี หาใครดี หาคู่แข่งครับ ฮัลโหล อยากวัดมวยครับ อยากหาคู่แข่งครับ ใครก็ได้ หาคู่แข่งนี่มันยากจังเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะทุกคน อยู่ดีนวมมัน มันจมดินเฉยเลย อ่า อย่าไปทางนู้นก็ได้ โอเค เอาจะไปเลยไป ว่าอาจจะเอาไป เอาไปตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ จะเข้าบอ เยเค เยเยอิโมจิว่าเท่ เมื่อไหร่จะรีบสู้เนี่ย ฮัลโหล มา เราสู้กับใครมั่ง เราไม่รู้ว่าข้าง เอ้ยเกียร์สี่ การกดการใช่ไหมนี่คือกดพุ่ง ทำอะไรเนี่ย แอค แอค เฮ้ยกดถอยไม่ได้เอ้า ทำไมมันพุ่ง นี่ไง ต่อยต่อยนะ นี่ไปไป เฮ้ยทำไมพุ่งอย่างเดียวเลย นี่เนี่ยต่อย มันโอ๊ย พอเราถอยหลังไม่ได้อะพอเราพุ่งพุ่งไปอย่างเดียวอะพุ่งผมพุ่งอะไร นี่ ต่อย อืมทำไมของเรามันต่อยเบาจังเลยวะเนี่ย นี่เนี่ยนี่ โอ้ยหลบเฮ้ยอย่าอย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่งไปข้างหน้า นี่สวนกลับ อ๋ออ๋ออ๋อมันบั๊กอ๋อ จะนี่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยตีเกินตีเกิน เอาเอาพี่เฮ้ย เอา ฮะ แค่นี้ เอา reset ไปเลย หาคู่แข่งครับหาคู่แข่งฮัลโหล และโนมอะไรมันจมดินอยู่ข้างล่างนั้นน่ะ พี่มาสู้กับผมหน่อยครับ พี่สุดหล่ออ้าว เอาเขาล่องหนล่องหนได้เฮ้ย what เอาเขาเขาจมแมปเอา เอ๊ะนมสวยอะอยากได้บ้างอะขอได้ไหมอะ ขอหน่อยสีม่วง ม่วงพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ เฮ้ยอย่าต่อยเกินเฮ้ยอย่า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  นี่ นี่โอเคเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห สู้ดีๆก็ได้ไม่ต้องออกเกมหรอกฮัลโหล คอมพิวเตอร์แมนเอ้ยมาสู้กับเราหน่อย เฮ้ยสู้ผมหน่อยฮัลโหลคุณ เอาเอาเอาเขาหาหาเรื่องเฉยเอาหาเรื่อง โอเคคอมพิวเตอร์แมนกับวินกับบูสูตรคาเมล่าแมนนะครับผม มาครับมาครับมา มาครับลุยครับลุยครับลุยครับอียะถอยเอาอึ๊บ เอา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 ต่อยต่อยเกินต่อยเกิน ต่อยกันไม่ดีนะพี่ไม่ดีนะพี่ไม่ดีนะพี่ นี่ต่อยสุดโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมัดหนักหมัดหมัดพี่แกหนักหมัดพี่แกหมัดพี่แกหนักใช่ไหม พี่แกหนัก โอ้ยอย่าต่อยเกินเฮ้ยอย่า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  ก็แบบตาย นี่แหละโอ้ยตาย โอ้โห skill นี่โอ้ตายตายตาย โอ้ยต่อยรัวจัด ผมของผมถอยไม่ได้อะมันพุ่งอย่างเดียวเลยอะ เสียเปรียบ เอาอะไรมาให้ผมเนี่ยฮัลโหล โคนิจิวะ เฮ้ยเล่นด้วยแหละกดสองโคนิจิวะ ไม่มีท่าเดียวเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่า เอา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  อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม เหลี่ยมจริงๆคอมพิวเตอร์แมนนะเหลี่ยม เอาเอาเอาสวนกลับมา สวนสวน สวนกลับ ถอยดิถอย เอาปุ่มปุ่มเฮ้ย ชาตินี้จะต่อยเอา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 เขา warp ได้เป็น Enderman เป็น Enderman เหรอจ๊ะพี่ เฮ้ยโอ้ยเขาหลบ โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าไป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  นี่กว่าจะตาย กว่าจะตาย คอมคอมพิวเตอร์กับผู้สู่ cameraman กว่าจะต่อยกันตาย เขามี dash ถอยหลังแต่เราไม่มีเราพุ่งอย่างเดียวพุ่งอย่างนี้ไงพี่เอาเอ้ยตายตายตายเอือเอือล้มเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างล้ม แต่เขาต่อยแบบรัวมากเลยนะ นี่แหละนี่นี่ เอ้ยหลบละ เอ้ยไม่ต่อยอ๋อต้องต้องตีให้กาดให้มันแตกก่อนลืม ตายละตายตายตาย โอ้ย นี่เนี่ย โอ้โอ้แย่ละ แย่ละ ตาย <laughs> ตายเราตาย ต่อยรัวมากเลย เฮ้ยแย่แย่แล้ว เออตายตาย อ๋อ นี่ต่อยคืนมั่งตาเรามั่ง <laughs> ยกย้ายยกย้ายนี่อื้อ สวยหมอบ อ้าว ฮะ ชนะแล้วเหรอ เอาอะเขาออกเกมเหรอ อะไรอ่ะเขาออกเกมเหรอ เขาออกเกมเหรอ งง เดี๋ยวงงงง โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย